กินอาหารครบหมู่เสริมสุขภาพการเงิน แค่ทานอาหารไม่ถูกโภชนาการนอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้ว ยังทำให้เราเสียโอกาสบรรลุเป้าหมายในชีวิตอีกมากมายด้วยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ปิงที่สอนการเงินบุคคลมาเป็น สิบ สิบ ปี และเป็นนักวางแผนการเงิน CFP ด้วย ผมจะมาเปิดเผยความลับที่หลายคนมองข้ามในเรื่องของการกินที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกๆวัน ที่จะช่วยทำให้คุณนอกจากจะมีสุขภาพร่างกายที่ดี ยังสามารถมีสุขภาพทางการเงินที่ปังอีกด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ จากสถิติของกองโรคไม่ติดต่อกรมควบคุมโรคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดเผยพบว่าโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือว่า เอ็น ซี ดี ทั้งจากโรคอ้วนดื่มจัดและปัจจัยใหม่อย่างบุหรี่ไฟฟ้าสร้างความสูญเสียกับเศรษฐกิจไทยถึง หนึ่งจุดหก ล้านล้านบาทต่อปี โดยสัดส่วนราว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาจากการขาดงานการทำงานที่ไม่มีประสิทธิภาพของแรงงาน ขณะที่ราว สิบเปอร์เซ็นต์ มาจากค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาโรค ถ้าผมเฉลี่ยต่อประชากรไทย หกสิบหก ล้านคน ก็จะกลายเป็นความสูญเสียเฉลี่ยคนละประมาณ สองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ซึ่งโรคเหล่านี้ล้วนมีสาเหตุหลักนะครับ มาจากพฤติกรรมการกินที่ไม่เหมาะสม ดังนั้นหากเราปรับเปลี่ยนวิธีการเลือกและรับประทานอาหารให้ถูกต้อง เราก็จะสามารถลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้ และนั่นหมายถึงเงินที่จะเก็บสะสมได้มากขึ้นในระยะยาว สมมุตินะครับว่าถ้าเราสามารถลดความเสี่ยงของการเป็นโรค เอ็น ซี ดี ลงได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายที่สูญเสียไปได้สัก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อปี เพียงแค่ ยี่สิบ กว่าปีเท่านั้นเองครับ คุณก็จะมีเงินเก็บไว้ใช้หลังเกษียณสบายๆราว หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว ผมมีหลัก ห้า ข้อง่ายๆนะครับ ที่ใครๆก็ทำตามได้ในการกินเพื่อสุขภาพแล้วก็การเงินที่ดี หนึ่ง เน้นรับประทานอาหารให้ครบ ห้า หมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ เพื่อให้ได้สารอาหารที่จำเป็นอย่างครบถ้วน สอง ควบคุมปริมาณแคลอรี่ให้สอดคล้องกับการใช้พลังงานในแต่ละวันจะได้ไม่อ้วนหรือผอมเกินไปครับ สาม ลดการรับประทานของหวานของมันของทอดอาหารแปรรูปรวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สี่ ดื่มน้ำให้เพียงพอทานผักผลไม้ธัญพืชถั่วเมล็ดต่างๆให้มากขึ้นนะครับ ห้า ออกกำลังกายเป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็จัดการความเครียดให้เหมาะสม จะเห็นได้ว่าหลักการกินและใช้ชีวิตเพื่อสุขภาพที่ผมแนะนำมานี้นะครับล้วนแล้วแต่ทำได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงแค่เริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมทีละนิดผลลัพธ์ในระยะยาวที่มีต่อสุขภาพแล้วก็กระเป๋าเงินของเรานั้นจะยิ่งใหญ่มหาศาลมากครับ หากคุณพร้อมจะก้าวสู่การเป็นเศรษฐีสุขภาพและการเงินแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พร้อมทั้งกดติดตามผมไว้เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็รับชมคอมเมนต์ดีๆแบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ